ถ่ายที่ องค์พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด อ้าวถ่ายแล้ว
ยังให้น้องเขาไปเดี๋ยวไม่เจอ
คนตัวเตี้ยอยู่หน้า
ตุ้มมา ตุ้มอยู่หน้า
อ้าวมา แลกเหรียญ
ใช่กันแค่มามอง
ทำบุญตามราคา คนละยี่สิบ
เอาบนก็ได้เอาบน บน
ล้านล้านคนก็ล้านบาท เฮ้ยล้านคนก็ยี่สิบล้านดิคนละยี่สิบ ร้อยแปด ใส่บาทเหรียญ แล้วมันจะหมดกระป๋องไหมเนี่ย
พอดีเขา
ฮะ
พอดีเขา
เฮ้ยเกิน
เขานับมา
บ้า
ก็ลองสองฝั่งก็ลอง
เนี่ย อ๋อช่างเอา เงินไม่พอดีแล้วล่ะ
ทำสมาธิอย่าคุยอย่าคุย
อ๋อห้ามคุย
ตั้งจิตอธิษฐาน
ตักบาทร้อยแปด
รัชกาลที่เก้ามาเหรียญ มาเกิดก็เกิด
โอ้ยที่บ้านเก็บไว้เป็นกิโลไม่เคยใช้เลย
ที่บ้านเก็บไว้เป็นเรือกำปั่น
เนี่ยเหรียญเหรียญทองแดงเนี่ยที่บ้านมีเป็นกิโล
อ้าว
เมียชอบขโมยเอาไปใช้ ผมไม่เคยใช้เลย
ผมไม่มา
เมื่อก่อนเซเว่นมันชอบทอนให้ไง
แบงค์เหรียญที่ระลึกก็มีแต่ยังไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
น่าจะเหลือนะเนี่ย
ที่บ้านเก็บไว้ประมาณหมื่นแปด เหรียญเอ้ยแบงก์อ่ะ นับแล้วได้เงินประมาณหมื่นแปด
อยู่ตรงไหน
เหลืออยู่แล้ว เมียขนาดใส่สองอันยังเหลือเลย หืม
น้องกลับจ้า ตุ้มไปไหน
ร้อยแปด
เริ่มใหม่เริ่มนู้นใหม่เริ่มนู้นใหม่
ไม่ต้องสวน ไปเริ่มใหม่ไม่หมดไปเริ่มใหม่ ร้อยแปดเหรอ เฮ้ยเหลือเหลือสองอันเอง
นะเหลือน้อย
เหลือเขาใส่แล้วหลายเหรียญไง <laughs> เออ
จะได้หมดพอดี
ตักบาท เหรียญ เหรียญทอง เหรียญห้าสิบตังค์เหรียญสลึง ที่พระปฐมเจดีย์ วันที่สิบเจ็ด
ได้จะได้มีเงินมีทองใช้ด้วยค่ะ
เมษายนสองห้าหกแปดเพื่อนนักเรียนป เจ็ด โรงเรียนวัดลาดนิยม ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ได้มาตักบาตรใส่เหรียญ กับสาวไทยใหญ่สวยๆ
หกเจ็ด
ใช่เปล่า ไทยใหญ่หรือคนไทย
ใหญ่ปะ
คนไทย ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่ <laughs> ใส่หมวกด้วย โอ้ไม่ได้มาทำบุญแบบนี้ ยี่สิบสามสิบปีแล้ว
แล้วเรามี
ส่วนมากส่วนมากไหว้พระร่วงเสร็จก็กลับ
แล้วแต่ทำบุญเลยค่ะ
เออ มาถึงอ่ะไหว้พระร่วงเสร็จกลับ เคยพาแม่มา